เปิดโพสต์เจ้าบ่าวนิโคลัสถึงเจ้าสาวยิปซีเต่งแล้วพร้อมใช้ชีวิตที่เมืองไทย ความรักสุกงอม 5 ปีพร้อมเข้าประตูวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 21 กันยายน ที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงสาว ยิปซีคีรติมหาพฤกษพงศ์และนิโคลัสฮอ งานวิวาห์ในครั้งนี้จัดขึ้นแบบเรียบง่ายมีคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทเข้าร่วมเป็นสักขีพยานรัก แถมชุดเจ้าสาวยังแซ่บไม่หลุดทีมอีกด้วย หลังจากจบงานเจ้าบ่าวสุดหล่อนิโคลัสได้โพสต์ภาพคู่กับยิปซีพร้อมทั้งเขียนเขบขันว่า Such a great day for us at Yipsy Kirati at Alexander Francis Shaw Thank you for all the love and support เป็นวันที่ดีสำหรับพวกเรา @ยิปซีกีราตี้ @อเล็กซานเดอร์ฟรานซิชอขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนทั้งหมด ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ